ทายท่านผู้ชมก่อนนะ ผมชื่อ เกอร์น่ารักครับ อ้าว โอ้ทักทายท่านผู้ชมก่อนครับอย่าตบแม่นะ โอ้เจอนกแล้วเฮ้ยอ่ะ อ้าว ไม่ได้นะ กระโดดกัด นกบนอากาศไม่ได้นะเกอร์นะ <laughs> เกอร์ไม่ชอบเป็นคนร้องอย่างนี้นะ สาเหตุที่ร้องอย่างนี้เพราะว่าพี่เกอร์ไม่ชอบ <laughs> ก็เลยต้องทำเสียงล้อเลียนเกอร์ <laughs> ก็ชอบแบบนี้ ตัวใหญ่ไหมคะ ให้ดูค่ะ ใหญ่ไหมคะ <laughs> เฮ้ยฉันมีวิชาตัวเบา <laughs> ตบฉันไม่ได้หรอก เกอเอ้ย อ้าว เอา ว้าว ว้าว